สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ หลายหลายคนนะ หลายคนต้องเน้นย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ บูชาของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ แล้วรวยขึ้นนะคะ แล้วรวยขึ้น เศรษฐกิจนะคะ มันแย่นะ มันแย่อยู่นะคะ แต่ว่า ที่บูชานะคะเขาสะสมมาจากการ ศึกษาธรรมะนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ แล้วก็เริ่มเปิดใจนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบบูชาวัตถุมงคลนะ ไม่ใช่สายมู ไม่ใช่สายเครื่องรางของขลังหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าเมื่อเหมือนกับเออศึกษาธรรมะของเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วเหมือนกับเปิดใจว่าแล้วมันจะเป็นอะไรไปที่จะร่วมบุญ เพราะว่าท่านมีทรัพย์ส่วนหนึ่งท่านก็ไปทำบุญ ทรัพย์ในส่วนของพี่มิ้น พี่มิ้นก็อยู่อย่างสมถะ แล้วก็เราก็ทำบุญได้เป็นเขาเรียกว่าเกื้อกูลพระพุทธศาสนาคือต่อยอดบุญ เราก็จะเห็นการทำบุญของพี่มิ้นได้จากเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ แล้วก็การใช้ของชีวิตของพี่มิ้นแล้วก็ครอบครัวก็เรียบง่าย นะคะ แบบเนี้ยก็คือมันเหมือนกับยิ่งส่งเสริมกันยิ่งยิ่งขึ้นไป อยากจะสนับสนุนพี่มิ้นเออให้พี่มิ้นมีกำลังใจทำห้องเอ่อทำช่องดีๆแบบนี้ต่อไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยก็มาสนับสนุนในการแบบบูชาอัญมณีของท่านที่ท่านเอออนุญาตให้พี่มิ้นนำพลังงานของท่านมาแบ่งปันให้บูชานะคะ บูชาร่วมบุญนะคะ ตรงเนี้ยมีพลังงานที่ดีที่ดีๆนะคะ แต่โอเคแหละพี่มิ้นไม่เคยจะพูดว่าเอ้ยการันตีนะบูชาแล้วจะรวยขึ้นทุกๆคนไม่เคยพูดนะคะ ไม่เคยพูดแต่ว่าพี่มิ้นพูดอยู่เสมอว่านะคะของของท่านนะคะ มีพลังงานที่ดีนะคะ มีพลังงานที่ดีแน่นอน คือเราต้องยอมรับในเรื่องศาสตร์พลังงานนะคะ ว่าศาสตร์พลังงานเนี่ยมีจริง นะคะเอ่อมันเป็นเขาเรียกมันเป็นสิ่งที่ใจอะสัมผัสได้ มันก็ย่อมจะต้องมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สัมผัสได้นั่นแหละ แต่เราเข้าไม่ถึงเครื่องมือเหล่านั้นนะคะ แต่ทีนี้อะเครื่องมือหนึ่งที่เรามีนั่นก็คือใจ และใจยิ่งสงบได้เท่าไหร่ ยิ่งนะคะ ยิ่งสัมผัสพลังงานได้ และถ้าเกิดใจละเอียดมากขึ้น แยกแยะได้ด้วยนะคะ ว่าพลังงานนั้นดีหรือไม่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพลังงานจากเทพนี่ดีหมดนะคะ มิจฉาเทพก็มีนะคะ เปรตที่มีฤทธิ์ก็สร้างพลังงานได้เหมือนกัน มันเป็นพลังงานรูปแบบไหนนะคะ ครอบงำเราให้เป็นสาวกหรือเปล่า ของเสด็จพ่อองค์เพชรเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะ มีแต่เมตตานะคะ มีเทวเทวคุณที่ดีงาม มีอธิษฐานจิตที่ดีงาม มีความปรารถนาดีของเสด็จพ่อ แล้วก็เหล่าคณะสัมมาเทวดาที่มาปฏิบัติธรรมกับเสด็จพ่อเป็นลูกศิษย์เสด็จพ่อบ้าง หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมกับเสด็จพ่อแบบเนี้ยนะคะ ก็มีการอธิษฐานจิตที่ดี แล้วก็เจตนาเป็นวัตถุมงคลที่มีเจตนาอันเป็นมงคล ท่านจะได้เออเหล่าเทวดาจะได้มีกำลังทรัพย์ ในการสร้างทานกุศลของท่านเองนะคะ ท่านมีทรัพย์เออท่านก็บอกพี่มิ้นนะว่าท่านอยากจะทำบุญนั้นนี้อะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะ เออนะเนี่ยอัญมณีในการเช่าอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้ให้บูชามาเนี่ยนะคะเนี่ยสร้างโบสถ์ไปเอ่อเหมือนกับรายได้ตรงเนี้ยนะคะ ปัจจัยตรงเนี้ยค่าครูตรงเนี้ยไปสร้างโบสถ์ที่วัดพระทันตะไปร่วมบุญน่ะนะคะ ถึงสองล้านแล้ว เราไม่ใช่คนรวยนะคะ พี่มิ้นไม่ใช่คนรวย นะคะพี่มิ้นก็เป็นคนแบบฐานะปานกลางเนี่ยแหละนะคะอย่างมากนะคะถ้าเกิดเราทำบุญเราก็ทำพันหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้กำลังทรัพย์ของเรามันประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าเออเพราะว่าเสด็จพ่อมีเนี่ยเนี่ย ค่าบูชาตรงนี้ส่วนหนึ่งเป็นของเสด็จพ่อและเหล่าคณะสัมมาเทวดาและประกอบกับในส่วนของพี่มิ้นเองพี่มิ้นก็สมทบเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบทำบุญหลายๆที่มีศักยภาพในการทำบุญมากยิ่งขึ้นนะคะมันเป็นบุญสองเด้งนะเวลาที่เราทำบุญเองเออเราได้บุญของเราเองแล้วปล่อยเราให้ให้เทวดาอนุโมทนานะมันไม่ชื่นใจเท่ากับเทวดาท่านได้ทำบุญเองนะคะมันเหมือนกับเออเรามาบูชาตรงนี้มันเหมือนกับถวายโอกาสให้ท่านได้ทำบุญของท่านเองท่านทำบุญเราก็ได้บุญอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นบุญสองเด้งมันเป็นบุญเหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะทำบุญอยู่แล้วแต่มันจะเป็นอะไรไปที่เราแบบเหมือนกับเออให้เทวดาเป็นผู้ทำบุญท่านจะได้มีส่วนร่วมแบบส่วนร่วมจริงๆอ่ะนะคะท่านนะคะก็นำพลังงานพลังงานเทวดานี่มีทรัพย์สมบัติก็คือบุญญาฤทธิ์เนาะนำมาแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานถามว่าท่านให้ของมีค่าของท่านกับเราไหมก็ให้เหมือนกันนะคะท่านให้พลังงานบางบางองค์เนี่ยบางองค์อัญมณีนะคือตบะแรงกล้าของท่านแบบบางทีแบบนั่งภาวนามาบำเพ็ญมาเท่านั้นเท่านี้เพื่อบุญญาฤทธิ์ก้อนนี้ดวงนี้มอบให้พลังอัญมณีอ่าองค์นี้องค์นี้อะไรแบบเนี้ยอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะท่านก็ให้สิ่งที่แบบมีค่าที่สุดที่ท่านใช้จับใช้จับจ่ายใช้สอยอยู่บนสวรรค์นั่นก็คือเรื่องของบุญญาฤทธิ์ทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นเนี่ยท่านนำมาแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีในเมืองมนุษย์เพราะเมืองมนุษย์เป็น เป็นเมืองที่สร้างบุญสร้างกุศลได้ดีที่สุดมากกว่าเทวโลกนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะหลายๆคนอ่ะพอเปิดใจปุ๊บเออเขามีความสุขอ่ะนะคะเขาเหมือนกับเขาข้ามผ่านจุดที่แบบว่าเฮ้ยเราบูชาเครื่องรางเฮ้ยเรายึดติดเครื่องรางเขาข้ามไปเลยนะคะเขาข้ามไปว่า เนี่ยเครื่องประดับอย่างเนี้ยอัญมณีอย่างเงี้ยสวยงามมีความสุขเขามองแล้วเขามีความสุขนะคะเหมือนคนถือกระเป๋าหลุยถือกระเป๋าอะไรต่างๆนานาแบบนี้มันเป็นเรื่องของความสุขเมื่อเมื่อมีความสุขแล้วเฮ้ยแล้วก็ได้บุญอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเปิดใจปุ๊บเนี่ย เหมือนกับกระแสความคล่องตัวหรืออะไรหรือในช่วงโควิดเนี่ยหลายๆคนน่ะนะคะแบบว่าพูดเลยแบบคือเฮ้ยมันเหมือนกับท่านมาดลใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันถูกมันลงล็อกมันแบบได้คือแบบยังไงอะรู้เลยว่าท่านช่วยแล้วก็รู้ว่าแบบมาจากอัญมณีบางคนแบบลืมตาตื่นมาฝันร้ายอะไรเงี้ยนะคะตื่นขึ้นมาจับอัญมณีอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ฝันว่ามีคนมาช่วยมีท่านๆมาช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ด้วยว่าแบบเป็นท่านๆอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยอ่าแล้วก็ดลจิตดลใจในเรื่องราวของธุรกิจในแล้วบางทีก็อาจจะแบบเออเนาะมีเอ่อในเรื่องของโชคลาภลอยอะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบว่าเออพอศรัทธาจริงๆศรัทธาด้วยความรักแล้วก็ศรัทธาที่เป็นแบบศรัทธาด้วยปัญญาอย่างเงี้ยนะคะคือมองมองมองข้ามจุดที่เป็นพิธีกรรมมองข้ามจุดอะไรตรงนี้ไปแต่เอาอาศัยเรื่องของใจแล้วอาศัยเรื่องของเข้าใจในกุศโลบายเนี่ยตรงเนี้ยพอเข้าถึงจุดจุดนั้นอะ มันเหมือนพลังงานมันเปิดออกบุญของเราก็อัปเกรดนะเพราะบุญของเรามันมันคิดด้วยสัมมาทิฏฐิอ่ะพอคิดไปด้วยสัมมาทิฏฐิเข้าใจนะคะเข้าใจหลักการและเข้าใจด้วยว่าเออเหตุปัจจัยถ้ามันมีเหตุปัจจัยพลังงานย่อมส่งผลนะแต่ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยอย่างน้อยเราก็ได้สร้างเหตุใหม่กับเทวดานั่นคือการถวายโอกาสให้เออร่วมบุญกับเทวดาอะไรแบบเนี้ยนะคะพอมันเข้าใจไปถึงจุดๆนั้นอะนะคะมันเหมือนกับบุญมันอัปเกรดเพราะบุญที่อัปเกรดที่สุดบุญที่มีพลังสูงสุดเลเวลสูงสุดคือบุญแห่งปัญญาคือคิดเป็นนะคะไม่ได้คิดแบบงมงายแบบว่าอันนี้อ๋อศักดิ์สิทธิ์อ๋อบูชาเฮ้ยเอ้ยเขาถูกหวยเอ้ยเราบูชาตามเนี่ยอันเนี้ยผิวเผินมากเลยไม่ละเอียดไม่ลึกซึ้งไม่เข้าใจเรื่องเหตุปัจจัย ถ้าเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยปุ๊บเนี่ยเออทุกอย่างมันก็นะคะมันก็ smooth มันก็แบบเราก็ไม่ติดไม่คล้องอะไรต่างๆนานาเราก็รักเราก็เข้าใจในเรื่องของพลังงานเราปล่อยให้พลังงานกับบุญของเราทำงานเอ่อเป็นอย่างอิสระเราแค่คอยสร้างเหตุอย่างเดียวแต่เราไม่เอาความเป็นเราเข้าไปกดดันในผลว่ามันจะต้องออกเมื่อไหร่ว่ามันจะอะไรเมื่อไหร่ขอแค่มีความสุขในการสร้างเหตุอย่างเงี้ยโอ้โหเป๊ะปังเลยนะคะปังหลายหลายท่านมากนะคะแบบว่าเออเวลาที่แบบมันมี feedback เข้ามาเงี้ยเราก็ดีใจนะคะเราก็ดีใจเราก็แบบเอออนุโมทนาสาธุด้วยในการสร้างเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยก็ยิ่งเป็นกำลังใจแล้วมันก็คือบางคนนะสร้างเหตุมาแบบนี้สร้างเหตุมาแบบนี้ก็คือจะต้องมาเกื้อกูลกับเทวดาและเทวดาก็เกื้อกูลกลับมันเป็นของมันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยว่าเขาสร้างมาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดถูกพัฒนาปัญญาให้เข้าใจถูกถูกพัฒนาปัญญาให้เชื่อมโยงติดต่อหรือว่าปฏิสัมพันธ์ถูก เกี่ยวข้องถูกกับเหล่าเทวดามันก็ยิ่งแบบเหมือนกับยิ่งควบคู่กันไปได้เลยไม่ว่าจะสายเทพสายธรรมก็คือเพราะว่าท่านเองก็อยากไปพระนิพพานเทวดาเองก็อยากไปพระนิพพานเราเองก็อยากไปพระนิพพานแล้วมันจะเป็นอะไรกันที่พลังงานของเทวดาจะพยายามช่วยเหลือผู้ที่มีเหตุปัจจัยนะแค่นั้นเองถ้าเกิดเราเข้าใจเก็ตปุ๊บเนี่ยไม่แอนตี้เลยนะคะดังนั้นก็น่าเชิญชวนบูชาสำหรับคนที่ ต้องชะตานะสำหรับคนที่ต้องชะตาก็เปิดให้บูชานะคะของเราท่านไม่ได้ให้แบบเออแบบว่าเกลื่อนแบบให้เป็นแบบเหมือนกับอธิษฐานจิตทีให้เป็นร้อยเป็นพันองค์แล้วก็บูชาแบบว่าแบบเหมือนกับว่าทุกๆคนบูชาได้อะนะคะแต่อันเนี้ยคือของท่านอะท่านคัดคนนะคะท่านคัดคนต้องเป็นผู้ที่แบบเออปฏิบัติธรรมกับท่านนะต้องมีเป็นผู้ที่มีเข้าใจเรื่องหลักของพลังงานเรื่องการส่งผลนะไม่ใช่แบบว่าแบบงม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 งายมามาเชื่อว่าจะบูชาของขลังแบบมูจ๋ามาอะไรเงี้ยท่านก็แบบเหมือนกับว่าไม่อยากให้มันเป็นจิตอ่อนอะท่านไม่อยากให้คนที่แบบจิตอ่อนไหวมาบูชาเพราะว่าเดี๋ยวเขาเสียใจอะไรเงี้ย ท่านอยากจะให้คนที่เข้าใจมาบูชาอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละท่านก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งองค์แต่ละองค์เนี่ยนะคะพลังงานหนึ่งเนี่ยไม่ได้ให้ได้หลายๆองค์นะคะพลังงานหนึ่งก็ให้ได้จำกัดองค์อย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ได้พลังงานที่เข้มข้นแล้วก็โฟกัสจริงๆก็เชิญชวนบูชานะคะขอให้ทุกท่านมีโชคลาภถ้ามีโชคลาภไปแล้วนะคะก็ได้มีโชคลาภจากการฟังคลิปนี้จากการอธิษฐานจากคำอวยพรของคลิปนี้ก็ขอให้กลับมาบูชานะคะจะบูชาองค์เล็กองค์น้อยก็ได้ยิ่งมีโชคลาภก็ยิ่งมาบูชาองค์ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะเพื่อเพิ่มความปังยิ่งๆขึ้นไปก็แล้วกันนะคะเลขที่ใช่จะเป็นเลขที่ชอบนะคะแนวทางไว้เลยจิตสงบเมื่อไหร่จะพบเลข นั้นที่ชอบที่มันให้คุณเกื้อกูลกับเราก็จะเลือกเลขอะไรมีบุญกุศลไว้นะคะเลือกเลขอะไรมันก็ถูกนะคะสวัสดีค่ะ